สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะทุกคน สำหรับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะก็แพมนะคะ ไม่มีไลฟ์นะทุกคน แต่ว่าก็ยังมีการวิเคราะห์กราฟมาฝากทุกท่านที่ติดตามที่เพจแม่บ้านเทรด Forex นะ ช่อง TikTok แล้วก็ช่อง YouTube สาม ช่องทางรวมทั้ง วี ไอ พี นะคะ แล้วก็สำหรับ วี ไอ พี นะ เดี๋ยวมีคำแนะนำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ค่ะนะสำหรับการวิเคราะห์กราฟทองวันนี้ ต้องบอกว่ากราฟทองนะคะ ถือว่ายังอยู่ในเทรนด์ sideway ของ Time Frame Day อยู่นะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ กราฟทองไปแตะ area แนวรับไม่สามารถลงต่อได้ ดันราคาขึ้นมาที่ area แนวต้านนะคะ แล้วก็กราฟค่ะ จบด้วยแท่ง day เป็นแท่งเขียวนะคะ เดี๋ยวเราไปย้อนดู week นิดนึงค่ะ week ของเราเป็นเขียวนะคะ ทุกคนต้องบอกว่าโจทย์ง่ายมากนะคะ โจทย์นี้ง่ายมากคือแบบ มันเหมือนโจทย์คณิตศาสตร์ทุกคนต้องบอกว่าการเทรดนะ ขอให้คุณทุกคนนะเรียนรู้ฝึกฝน มันมันเหมือนโจทย์คณิตศาสตร์ที่แบบ ถ้าคุณเข้าใจมันแล้ว เข้าใจมันเลยอะเหมือน x บวก y มันก็เป็น x y อะค่ะถ้า x คูณ x มันก็เป็น สอง x อะไรอย่างเงี้ยค่ะ y คูณ y ก็เป็น สอง y เหมือนโจทย์คณิตศาสตร์เลยคุณแพมเพิ่งรู้ว่าตอนที่ตัวเองเก่งคณิตศาสตร์ตอนนั้นอะเอามาใช้ในโจทย์นี้คือมันเหมือนมันเข้าใจแล้วมันเข้าใจคุณแพมก็เลยบอกว่า ถ้าคุณเข้าใจเรื่องกราฟอะค่ะ มันสามารถเข้าใจแล้วและเข้าใจได้เลย ต่อให้คุณทำธุรกิจอะไร คุณก็สามารถเข้าใจกับมันได้และทำเงินกับมันได้ตลอดไป ดังนั้นสิ่งแรกที่ถ้าคุณยังไม่เรียนรู้หรือว่าไม่ศึกษากับมันก็ต้องเรียนรู้กับมันก่อน แล้วหลังจากนั้นความรู้นี้จะอยู่ที่คุณ และเมื่อคุณรู้มันแล้ว คุณจะสามารถทำเงินในตลาดนี้ได้เยอะมากจริงๆนะคะ week จบเขียวค่ะ day จบเขียวค่ะคำตอบพรุ่งนี้คือเล่นหน้า buy เอช สี่ จบเขียวนะคะ เป็นแดงนิดหน่อย อาจจะมีย่อลงมา งั้นเดี๋ยวเราวางแผนการเทรดหน้า buy กัน สำหรับพรุ่งนี้โจทย์ง่ายมาก บอกเลยว่าโจทย์คือง่าย easy สุดๆเลยค่ะ เล่นหน้า buy ค่ะ รอเล่นหน้า buy อย่างเดียวค่ะ ไม่ว่าจะขึ้นมากขึ้นน้อยยังไง วี ไอ พี ก็รวยแน่นอนเตรียมหัวเราะได้เลยนะคะ หลายคนบอกโค้ชนะคะ ไม่มาไลฟ์เหรออะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนคือเอ่อวันนี้อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะมันเป็นคลิปนะที่ก็แบบนะคะ ออกไปข้างนอกรู้สึกว่าแบบเมาแดดนิดนึงนะ เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวขอขอจูนตัวเองแป๊บนึงนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ออกแดดอะไรขนาดนี้นะทุกคนก็สนุกดีนะคะอ่ะเอาเป็นว่านะเดี๋ยววันที่กราฟวิ่งเดี๋ยวไงโค้ชแพมไปช่วยคุณทำกำไรเนาะอ่าแล้วก็ช่วงนี้โค้ชแพมก็นะ save สุขภาพนิดนึงนะคะ ก็เลือกที่จะนะคะอ่ายังไงก็มีวิเคราะห์กราฟมาให้คุณแน่นอน แล้วก็แผนการเทรดมาให้คุณแน่นอนสำคัญคือคุณต้องเรียนรู้ระบบการเทรดวิธีการเทรดรวมทั้งเทคนิคการเทรดการบริหารทุนการบริหารไม้จุดเข้าทำกำไรไอ้ตรงเนี้ยเทรดเดอร์เรียนได้เลยสำหรับ วี ไอ พี คือแน่นอน คนที่ไม่มีความรู้มาเรียนกับโค้ชโค้ชบอกหนึ่งสองสามสี่ห้าจุดไหนให้ buy จุดไหนให้ sell เดี๋ยวโค้ชแพมบอกอีกทีรวมทั้งเวลาไหน buy เวลาไหน sell นั่นคือสิ่งที่โค้ชแพมบอกคุณนะคะดังนั้นสำหรับใครที่สนใจเรียนก็คือมันจะมีวิชาความรู้ติดตัวตลอดไป ถ้าคุณได้เรียนและเข้าใจมันนะคะ แล้วก็สำหรับแผนพรุ่งนี้ง่ายมาก เล่นหน้า buy ค่ะคำตอบคือเล่นหน้า buy โค้ช sell มาไหมอย่าหาทำ อย่างที่คุณบอกว่าวันไหนเราจะเลือกเล่นหน้าอะไรให้เลือกเล่นหน้านั้น ไม่เปลี่ยนหน้าเล่น วันไหนเปลี่ยนหน้าเล่นระวัง เพราะว่าอยู่ๆมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ดังนั้นต้องเลือกหน้าเดียวผ่านไปอีกวันหนึ่งเราก็เดี๋ยวไปเทรดหน้าใหม่ก็ได้ เช่น วันศุกร์ที่ผ่านมาเล่นหน้า sell นะคะ เล่นหน้า sell จบแล้วปรากฏว่าคุณแพรก็บอกว่าเดี๋ยวรอเล่นหน้า sell อีกนะ ปรากฏว่าไม่ใช่ค่ะ pattern กลายเป็นขึ้นนะคะ เราก็มาเปลี่ยนหน้าเทรดวันนี้ก็คือวันจันทร์ปุ๊บก็เปลี่ยนหน้าเทรดเลยมาเป็น buy นะคะ ดังนั้นเทรดได้กำไร หนึ่งเก็บแล้วหลังจากนั้นรอวิเคราะห์กราฟใหม่ รอตรงแผนค่อยเข้าไม่ตรงไม่เข้า ถ้าไม่ตรงพวกเราจะแค่ไม่ได้เสียตังค์เพราะไม่มีออเดอร์ มันจะเข้าไม่ได้นะการเป็นเทรดเดอร์นะดังนั้นสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับผลลัพธ์เหมือนโค้ชหรือเพื่อนๆโดยส่วนใหญ่นะฮะโค้ชแพมแนะนำว่าคุณก็ต้องกลับมาตามเทคนิคและวิธีการที่คุณเรียน หรือว่าใครที่เรียนแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้ทำตามเทคนิคก็ต้องกลับไปเรียนเทคนิคให้เข้าใจก่อน แล้วก็ทำตามสิ่งที่โค้ชบอกยังไงคุณก็ได้ตังค์หลายคนบอกว่าเมื่อก่อนเถียงโค้ชมากเลยเถียงเถียงแต่ถ้าเถียงแล้วได้ตังค์โค้ชก็ยินดีด้วย แต่ถ้าเถียงแล้วไม่ได้ตังค์ก็กลับมาเหมือนเพื่อนคุณนะคะเหมือนลูกศิษย์หลายๆคนตอนนี้คือลูกศิษย์เอาไม่เถียงสักอย่างอะเล่นตามโค้ชโค้ชบอกว่าไงเล่นตามงั้นมีหน้าที่วางไม้วางหลอดกล้าตัดสินใจใครกล้าตัดสินใจได้ดีก็บวกมากใครกล้าตัดสินใจได้น้อยก็บวกตามการกล้าตัดสินใจนี่คือนักลงทุน คุณต้องรู้ว่านี่คือการเป็นนักลงทุนนะคะการเป็นนักลงทุนเนี่ยมันจะต้องประกอบด้วยเรื่องของการความรู้นะในเนื้องานนั้นๆหลังจากนั้นเราก็เข้าไปลงทุนและการลงทุนเนี่ยแน่นอนใครกล้าตัดสินใจได้ดีในจังหวะที่การทำกำไรมันใช่คนนั้นก็จะได้กำไรมากดังนั้นไม่ว่าจะเป็นหลอตที่เขาทำกำไรสองการทนกำไรสองหัวข้อนี้จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เทรดเดอร์ประสบความสำเร็จและทำเงินในตลาดนี้ได้มากนะคะ โอเคนะคะกราฟทองพรุ่งนี้นะเพราะแพมให้แผนเทรดหน้า buy เพราะมันง่ายมาก ยังไงก็รอเล่นตามนี้ วี ไอ พี ที่เรียนระบบการเทรดมาแล้วโค้ชไม่ว่าจะเรียนกี่คลาสกี่คอร์สหรือว่าเรียนมาตั้งแต่รุ่นไหนพรุ่งนี้เล่นหน้า buy week buy day buy คำตอบคือเล่นหน้า buy ค่ะง่ายมากนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในวันจันทร์นะวันนี้ก็แพมไม่ได้ไลฟ์นะคะอย่างที่บอกว่าเมาเมาแดดนิดนึงนะคะก็แบบว่าเออเดี๋ยววันนะคะวันพรุ่งนี้ช่วงที่กราฟวิ่งเดี๋ยวโค้ชแพมออกไป say hi กับทุกคนแล้วก็พาทุกคนทำกำไรเนาะก็พักผ่อน relax ออกกำลังกายนะชีวิตมีแต่ความสุขความสนุกสนานความเบิกบานนะคะก็เลือกที่จะเสพแต่เรื่องที่ดีเรื่องไม่ดีไม่เสพนะชีวิตใครที่รู้สึกว่าเอ้ยชีวิตมันแบบไม่ work จังก็กลับมาที่ตัวเองค่ะไม่เกี่ยวกับใครเลยทั้งหมดเกี่ยวกับเราค่ะถ้าเรารู้สึกดีชีวิตเราก็จะดีถ้าเรารู้สึกไม่ดีชีวิตเราก็จะไม่ดีงั้นเปลี่ยนความคิดและความรู้สึกให้กลับมาที่ดีแล้วชีวิตคุณจะดีตลอดไปนะคะโอเคนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในวันนี้นะ